เรื่องผีสุดสยอง เมื่อเจอวิญญาณหลอนตามถึงบ้าน เรามีประสบการณ์เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาฝากเพื่อนๆ หากผิดพลาดประการใดต้องอภัยด้วยนะคะ เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักมี 2 ชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่ 2 หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอย 3 เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอออกไป เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปทางซอยที่ 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็มีหมาไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่า มันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นไปทางซอยที่ 18 ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ 19 เลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก เราปั่นไปทางซอยที่ 17 ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับ2ซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีหมาออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น มันดูรกร้างมาก ต้นไม้ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำ วันหนึ่งขณะที่เรากำลังเล่นเกมส์ เสียง MSN ดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมส์แล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นลาก เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกไปเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ 5-7 คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าคนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่า ตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำและเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว ใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา
เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาให้ดูเป็นหลักฐาน ตอนเห็นเราตกใจมากตัวชาเลย แต่ภาพมันไม่ชัดมากออกจะเบลอๆขาวๆ ทำเอาเราขนลุกไปหมดทั้งตัวเลย แล้วเราก็เลิกคุยกับเพื่อน และออกไปทำธุระให้กับครูท่านอื่น พอดี พอกลับมาก็ลืมและหลับไปเลย พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้เลยถามเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนอีสาน แต่มาอยู่กับแฟนและทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย 17 อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้มาก มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอจนเธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกเขาว่าเธอท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมดเหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบาย อยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอชายในทาวน์เฮาส์ซอยนั้น กว่าเพื่อนจะรู้ ก็ตอนที่กลับมาจากการทำงาน เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอย เริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไป3 เดือนก่อนหน้าเราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะ5 โมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำปังปังปัง เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้ง เราตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริง คืนนี้บอกหวยด้วย เข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป ฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วก็ได้ยินเสียงแกกแกกที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วก็หันไปดูเห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจ คิดว่าเป็นโจรเลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้อง สักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่ในห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวยในใช่ไหม เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นก็ให้หวยมา2 ตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า โทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะ5 บาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่าถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้านขณะมีวันหยุดยาว เรายังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำจัง หน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราเป็นไม่เป็นสบายบ่อยมาก เป็นเป็นหายหาย มีอยู่วันหนึ่งมาเราอยากกลับบ้านขึ้นมา เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลงเพราะมีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลาพระพูดว่า โยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลัง กลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละมีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านบอกว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านเลย บอกว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เรานั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่าอยากได้อะไรก็จะให้ นั่นแหละที่เขาตามโยมมา ท่านเลยถามว่าเขาต้องการอะไร นั่นเลยบอกว่า เขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด ป่วยบ่อยใช่ไหม เราตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก เพราะเขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายเราถามพระว่า พอมีทางแก้ไหม ท่านเลยบอกว่ามี แต่ต้องทำภายใน3วัน ไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์7วัดภายในวันเดียวต้องได้7วัด และต้องทำภายใน3วันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก